สวัสดีครับรัฐคอหมูย่างครับ ก็ครับผ้าตลาดครับ ตลาดนัดวันเสาร์ครับ บรรยากาศครับหลังตลาดครับ ครับ สาบัวครับหลังตลาดครับ ถึกน้ำครับ กสิงามประมาณนี้ครับ ครับแต่ว่าด้านในถึกน้ำบ่ค่อยมักปานใดครับ ครับอันนี้บรรยากาศครับ 6:30ครับ วันเสาร์ค่อนข้างสิโหลงเหลงครับมื้อนี้ ครับสภาพ ฝนตกครับ พายุเข้าครับ อันนี้น้ำครับปกติตลาดนัดติดตกอยู่พี่ครับ มื้อนี้ล้นเข้าไปข้างในครับ ครับ คนย่างตลาด น้อยครับมื้อนี้เพราะว่าฝนตกเบิดมื้อเลยครับแต่ว่า ก็ต้องมาครับ คิดว่ามันสิเซาตกครับฝนแต่ว่าก็ เบาลงครับเดี๋ยวนี้ก็ยังรินอยู่ครับ อันนี้น้ำครับน้ำท่วมครับช่วงวาง บ่าย 3 โมงตกแห้งจนน้ำล้นมาพี่ครับ ครับบรรยากาศครับโอ้คนค่อนข้างสิน้อยครับอันนี้ด้านในตลาดครับ กะสิย่างประมาณนี้ครับ ครับร้านลุงรัฐครับคอหมูย่างครับ อันนี้ปกติสิเต็มครับ มื้อนี้โหลงเหลงครับ ครับด้านในครับ ด้านในตลาดครับ
เขาเพิ่งกินหมดนะเขาบอกขอโทษนะ
ครับผมอันนี้ น้ำที่ท่วมนะครับ ก็บ่ถึงขนาดท่วมหนักครับแต่ว่าก็พอมี ถ้าฝนตกมาครับก็สิประมาณนี้ครับสิมีน้ำหงครับ ครับ อันนี้ยังรินอยู่เลยครับฝน ครับดนๆก็สิย่างมาเที่ยหนึ่งครับ ปกติ วันเสาร์นี่ ถ้าบ่มีฝนนี่ครับคนก็สิหลายครับ ครับโซนด้านในสิเป็นเสื้อผ้าครับปกติครับ มื้อนี้ พ่อค้าแม่ค้าขายเสื้อผ้าบ่มาครับ ค่อนข้างสิยกเลิกครับ
ไม่ต้องเลยไม่มีแล้ว
ครับผม
ได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะ
เบิ่งบรรยากาศครับอันนี้ 6 โมงกว่าๆนะครับบ่ได้ทุ่มซ้ำครับ ปกติ ถ้าช่วง 6 โมงกว่าๆคนก็สิหลายครับ ถ้าเป็น ธรรมดาครับ ครับ ร้านลุงรัฐครับคอหมูย่างครับ เหลือบ่หลายครับ ครับยังพอมีคนย่างครับ เรื่อยๆครับ ปกติสิแน่นเลยครับ วันเสาร์ยามมื้อแลงช่วงประมาณนี้ครับ ครับ เบิ่งข้างบนครับอันนี้ยังรินๆอยู่เลยครับแต่ว่าหันบ่แห้ง ช่วง ก่อนหน้านี้หน่อยหนึ่งนี่โอ้หนักครับว่ามันสิบ่ได้ย่างครับ ครับผมอันนี้ก็สิเป็นหูครับ หน้ากาก แล้วก็ ข้างเนื้อข้อครับ
จ้าคอหมูย่างค่ะ
ครับ ด้านในตลาดครับก็สิประมาณนี้แหละครับโล่งๆครับมื้อนี้ ดูความว่าพ่อค้าแม่ค้ายกเลิกหลายครับ ฝั่งทางนี้ครับมีน้ำขังครับ <laughs> น้ำท่วมครับ ฝนหยุดก็เริ่มสิลดลงครับเพราะว่ามันต้องไหล ลงบ่อสาบัวครับ ครับ บัวมักน้ำครับแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าบ่ค่อยมักปานใดครับน้ำ ครับอันนี้ว่ามันว่างเลยครับ คือพ่อค้าแม่ค้าเริ่มทยอยกลับครับ ครับกลับมาร้านลุงรัฐคือเก่าครับ เหลือบ่หลายครับเหลืออยู่บ่กี่ชิ้นครับ ครับเริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับ ถือว่ามีบ่ครับก็มีคนย่างนะครับ ครับมีมาเรื่อยๆครับเดือนนี้ปกติ ที่เป็นโซนเสื้อผ้าครับ สิบ่เป็นโล่งๆประมาณนี้ครับถ้าบ่มีฝนครับ ครับเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองครับมีครบครับ มื้อนี้ พ่อค้าแม่ค้าเสื้อผ้าบ่กล้ามาครับด้วยความว่า ฝนครับ อันนี้ลานปูนนะครับยังมีน้ำขังอยู่ครับ ครับก็ที่เหลืออยู่ ซีกเดียวครับ ตั้งแต่อาหารครับ กับข้าวครับ ครับ ครับ แม่ค้าพ่อค้าเริ่มทยอยเก็บแล้วครับเพราะว่าฝนครับนี่6 โมงกว่าๆครับ บ่นี่เด็กครับปกติโอ้2 ทุ่มยัง ค่อนข้างสิบ่มีผู้เก็บอยู่ครับ แต่คนย่างหลายครับมื้อนี้ครับโอ้แย่อยู่ ครับร้านค้าก็สิขาดเป็นช่วงๆครับ พวกผู้เพิ่นบ่มาเพราะว่า ก็ยกเลิกครับยกเลิกก็ประมาณนี้ครับโล่งๆครับ ตลาดใหญ่ๆเหลืออยู่ซอยเดียวครับ ครับเบิ่งครับ ทางนี้สิเป็นทางเข้าครับ ทางเข้าตลาดครับ ก็สิวนนะพี่ครับวนมาเรื่อยๆครับ เต็มครับ ถ้าบ่มีฝนครับเต็มเขาเจ้าก็สิวนมาก็สิ ครับ ปกติก็สิวนมานี่ครับออกนี่คือกันครับออกนี่ก็วนกลับครับ แย่อยู่ครับฝนตกมา ค่อนข้างสิคนย่างก็น้อยแม่ค้าก็น้อยครับ ครับ ครับ ข้างนอกนี่สิเป็นถนนใหญ่เด้อครับ ไอ้เลยกำแพงไปนี่ครับสิเป็นถนนใหญ่ครับ เบิ่งครับ เหลือซอยเดียวครับ ทยอยกลับแล้วครับพ่อค้าแม่ค้าเพราะว่า บ่หยังคนบ่ย่างครับไอ้ฝนก็หยุด ลงแหน่แล้วครับ แต่ว่าด้วยความว่าคนบ่ย่างก็จักสิอยู่เฮ็ดหยัง <laughs> อยู่ต่อก็ เหลือแต่พ่อค้าแม่ค้าครับผู้เพิ่นมาย่างเพิ่นก็ย้านเปียกเพราะว่าบ่รู้ว่ามันสิตกหรือสิหยุดครับ มันก็สิมาเรื่อยๆครับฝน ครับหม้องนี้กลายเป็นหม้อง จอดมอไซค์ลูกค้าครับเพราะว่า พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นบ่มาครับ บรรยากาศครับอันนี้รินๆอยู่เด้อครับฝน อันนี้น้ำเด้อครับน้ำฝนครับ ตก ก็สิห้องประมาณนี้ครับพื้นปูน ครับลมแรงครับเริ่มมาแล้วครับ ครับหลังจากเบิ่งทางเข้าครับอันนี้สิเป็นกลางตลาดครับ กลางตลาดครับ ถามว่ามีคนย่างบ่มันตลาดน้อยครับ ตลาดน้อยหรือความว่า ย่างมาก็จักสิไปไสครับ <laughs> เหลืออยู่ซอยเดียวครับ ก็ต้องวนมานี่ ก็กลับครับมาฮอดแล้วก็กลับครับ ครับก็สิวนมาออกนี่ครับ วนมาฮอดนี่แล้วก็สิกลับเลยครับ เพราะว่ามันไปทางพู้นก็สุดตลาดแล้วครับ ครับร้านเหลืออยู่3ชิ้นครับสุดท้ายครับ บรรยากาศตลาดนัดครับ วันเสาร์ครับ ฝนตกครับคันบ่มีฝน ใช้ได้ครับบัดนี้มันฝนแบบว่าฤทธิ์ของฝนครับ เฮ็ดให้คนบ่ค่อยย่างครับ แล้วก็บ่ยอมหยุดพร้อมครับ เบิ่งครับ ครับทยอยเก็บแล้วครับ เหลืออยู่บ่กี่ร้านครับ เพิ่งสิทุ่มหน่อยๆครับ ครับผมลุงรัสคอหมูย่างครับ พาเบิ่งบรรยากาศครับฝนตกครับเบิดมื้อเลยครับมื้อนี้ ตลาดนัด วันเสาร์ครับ เงียบครับ อ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ